Sorry ass DJ.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามสำนักข่าวเพจไลน์นิวและชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชน เรานำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลแมตช์ที่ 2 ในรายการ กีฬาสีของชมรมฟุตบอล Love Football Family ที่สนามบุญญจินดา ภายในสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิต ชมการแข่งขันคู่สุดท้ายในวันนี้คือวันที่ 17 สิงหาคม เตะกันในเวลา 18 นาฬิกาประเภทผู้สูงอายุ 50 ปีขึ้นไป โดยสีแดงมีดรแก้วท่านปารเมศชัยพัชรกุลพงศ์ที่ปรึกษามท.3 เป็นทั้งผู้จัดการทีมทั้ง player และแมตช์ที่ผ่านมาสามารถเฉือนทีมสีน้ำเงินซึ่งมีรองผู้การอัดพันตำรวจเอกอัธพรสุริยเลิศ นำทีมสีน้ำเงิน ไปด้วยสกอร์2-1 โดยแมตช์นี้ดรแก้วนำทีมสีแดงโชว์ฝีเกือกในตำแหน่งแบ็คขวา ปิดริมเส้นสีขาวบอดสนิทไม่สามารถเจาะเข้าไปทำในจังหวะสุดท้ายได้ ผนวกกับหน้าเป้าของสีแดงคมกว่าเห็นได้ชัดได้อดีตดาวดังตัวจบสกอร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ลงจบสกอร์ให้กับสีแดง หมดเวลาการแข่งขัน สีแดงทีมดรแก้วเอาชนะไปได้2-1 ผลการแข่งขันคู่อื่นรุ่น 40 ปีบวก สีเหลืองเอาชนะสีขาว2-0 และสีน้ำเงินยิงสลุดใส่สีแดง4-0 ส่วนรุ่น 50 อัพอีกหนึ่งคู่ สีน้ำเงินซึ่งมีรองผู้การอัดพันตำรวจเอกอัธพรสุริยเลิศดวลจุดโทษเอาชนะสีเหลือง3-2 หลังจากเสมอกันในเวลา0-0